สวัสดียามเช้าๆค่ะทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยสิพามาใช้ชีวิตแบบช้าๆ slow life เนาะค่ะ อยู่ที่ทุ่งนาของเฮานั่นเองนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วได้เห็นบรรยากาศแบบนี้คือมีความรู้สึกแบบว่ามันฟินมากๆค่ะทุกคน หลายมื้อมานี้ปุ๋ยเฝ้ารอนะคะ ว่ามื้อใดน้อสิมีน้ำหมอกลงนะคะ ตื่นขึ้นมามื้อนี้ค่ะทุกคนมีหมอกลงจางๆก็ดีใจมากๆแล้วนะคะฟ้าวตื่นขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายค่ะ หลายๆคนอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่แบบปุ๋ยเนาะค่ะทุกคนค่ะ เห็นบรรยากาศแล้วก็คิดฮอดบ้านว่าซั่นเนาะค่ะ ตอนนี้ทุ่งนาของเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วเนาะค่ะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆมีน้ำหมอกลงแน่นะคะ หลายๆคนที่บ่ได้ติดตามปุ๋ยมาแต่แรกเนาะค่ะ คิดว่าปุ๋ยจะมีแบบว่าแค่เถียงนาหลังที่ปุ๋ยนอนอยู่แค่หลังเดียวเนาะค่ะ แต่บ่แม่นเลยนะคะ ทุ่งนาของปุ๋ยมีคนอยู่ตลอดค่ะ คุณตาคุณยายอยู่นาตลอดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ปุ๋ยถ่ายจากเถียงนาหลังของคุณยายนอนเนาะค่ะ พู้นค่ะเถียงน้อยของเฮาอยู่หันนะคะ ทุกคนก็แนมเห็นกันค่ะบ่ได้เป็นตาย้านอย่างที่คิดเลย เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแดดก็เริ่มออกแล้วเนาะค่ะ มื้อใดนะคะที่มานอนอยู่นี่ก็คือหลับสนิทมากๆเลยค่ะ ทุกคนเพราะว่าอากาศเย็นนะคะ แล้วเฮาก็ห่มผ้าห่มหนาๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าอุ่นขนาดเลยนะคะ เอิ้นว่าหลับลืมตื่นเลยแหละ ปุ๋ยตื่นมาช่วงประมาณจักตีสามกว่าๆเนาะค่ะ มันก็บ่ทันแจ้งบัดทีนี้นะคะ ปุ๋ยก็เลยเผลอหลับต่อไปอีกค่ะทุกคน มืนตาตื่นขึ้นมาอีกเทื่อนึง เอ้า สว่างแล้วนะคะ แล้วก็มีหมอกพร้อมเนาะจ้า เกือบแม่นหลับยาวนะคะ ถ้าตื่นขึ้นมาจักเจ็ดโมงเช้านี่เนาะจ้า ถ่ายบรรยากาศบ่ทันแท้ๆ ไข่ผำที่ปุ๋ยหมกไว้เนาะจ้าทุกคนยังเหลืออยู่สองหมกนะคะ ปุ๋ยก็เลยจะเอามาอุ่นยามเช้าค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งค่ะบรรยากาศคือแบบมันดีแฮงนะคะ ปุ๋ยมักแบบนี้ที่สุดเลยค่ะ บ่เคยคิดเสียใจเลยนะคะ ที่เฮ็ดเถียงนาหม้องนี้ค่ะ ทุกคนก็บ่ฮู้คือกันว่าตอนนั้นเป็นหยังจึงคิดอยากจะเฮ็ดเนาะค่ะ ด้วยความที่ว่าปุ๋ยเองอาจจะเป็นคนที่มักใช้ชีวิตแบบเงียบๆบ่มักวุ่นวายน่ะนะค่ะทุกคน คนหลายก็แฮ่งแต่วุ่นวายเนาะ ปุ๋ยก็เลยแบบคิดอยากมีมุมพักผ่อนเอาไว้นอนเล่นนั่งเล่นคนเดียวเงียบๆจั่งซี้นะค่ะทุกคน มันก็เลยเกิดมาเป็นเถียงนาหลังนี้ขึ้นมานะคะ แล้วณตอนนี้ค่ะพอฮอดฤดูกาลมันเปลี่ยนเนาะค่ะ จากหน้าฝนจนเข้าหน้าหนาวนะคะ ทุกคน เฮาก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เฮาสร้างขึ้นมาเนาะค่ะ จนตอนนี้เกี่ยวข้าวแล้วแล้วนะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ นาข้าวที่เกี่ยวออกไปแล้วเหลือตั้งแต่ตอฟางแบบนี้เนาะจ้า เดี๋ยวบริเวณหน้าเถียงนาน้อยของเฮานะคะ ปุ๋ยจะให้รถไถเพิ่นมาไถเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไถนะคะ ก็จะต้องเคลียร์ตอฟางข้าวซะก่อนค่ะ จูดเฟืองจูดหยังเนาะค่ะทุกคน บ่คั้นเดี๋ยวจะไถบ่เข้านะคะ มีแผนว่าจะปลูกดอกไม้ไว้เป็นบางส่วนเนาะค่ะ เพื่อประดับตกแต่งนะคะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ อาจจะปลูกฟักทอง ปลูกอิหยังเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะทุกคนบริเวณหน้าเถียงนานะคะ แล้วปุ๋ยก็จะต้องซื้อท่อค่ะเดินสายมานะคะ จนกระทั่งพี้ละฮอดเถียงนาของเฮาพี้นะคะ ทุกคน เพราะว่ามีแผนจะปลูกยาสูบบริเวณด้านหน้านำค่ะ ตอนนี้บักหลาไอดีตื่นแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอิ้นมากินโอวัลตินนำนะคะ แต่ว่าแดดเริ่มออกแล้วค่ะทุกคน เพิ่นแสบตาเพิ่นนะคะ ก็เลยบ่ยอมออกมาค่ะ มื้อนี้เนาะจ้า ปุ๋ยก็จะปิ้งเนื้อแห้งนะคะ แล้วก็ปิ้งไข่นำค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้งนำนะคะ ให้บักหลาไอดีเฮาเนาะค่ะ มีหมกไข่ผำเป็นอาหารเช้านะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ ปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะทุกคน เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะคะ ว่าครั้งหนึ่งนะคะ เฮาก็เคยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อยู่ที่ทุ่งนาของเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าก็อาจจะมีบรรยากาศที่มันดีกว่านี้อีกเนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวปุ๋ยก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ